กฟผ.ก็เตรียมติดฉลากอุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ 5 เพิ่มอีก 2 ผลิตภัณฑ์นะครับพร้อมกับมีการสุ่มตรวจตามท้องตลาดหากพบผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานก็เตรียมยกเลิกฉลากเบอร์ 5 ทันที การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้นำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมกระบวนการทดสอบมาตรฐานอุปกรณ์ไฟฟ้าที่สถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นิคมอุตสาหกรรมบางปูโดยนายธาตรีลิ้วเจริญผู้ช่วยผู้ว่าการกิจการสังคมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.กล่าวว่าปีนี้มีแผนติดฉลากเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ 5 อีก 2 ผลิตภัณฑ์ได้แก่กระทะไฟฟ้าและปั๊มน้ำอัตโนมัติรวมทั้งทบทวนหลักเกณฑ์ประสิทธิภาพและมาตรฐานการทดสอบผลิตภัณฑ์เบอร์ 5 ใหม่ร่วมกับสถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ให้สอดคล้องกับการใช้งานทั่วโลกประกอบด้วยเครื่องปรับอากาศเบอร์ 5 ชนิดอินเวอร์เตอร์ปรับวิธีคิดค่าทดสอบเป็นแบบตามฤดูกาลตู้เย็นเบอร์ 5 ปรับวิธีทดสอบเป็นแบบเสมือนจริงรวมถึงหลอด LED ที่เน้นการทดสอบแสงที่เป็นอันตรายต่อสายตาขณะเดียวกันจะสุ่มตรวจสอบผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการติดฉลากแล้วหากพบคุณภาพไม่เป็นไปตามมาตรฐานจะยกเลิกฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ทันที ทั้งนี้ตั้งแต่กฟผ.เริ่มโครงการฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 มีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับฉลากเบอร์ 5 แล้วจำนวน 25 ชนิดมีการติดฉลากไปแล้ว 272 ล้านฉลากลดความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดได้ 3,587 เมกะวัตต์ประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้กว่า 21,000 ล้านหน่วย